สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอธิบายการบ้าน สอง ข้อที่ เจ็ด กันนะครับ โดยโจทย์ก็คือ add อาร์ หนึ่ง หนึ่ง vs inc int อาร์ หนึ่ง ต่างกันอย่างไร ตอนแรกนะครับเรามาดู add ก่อน add อาร์ หนึ่ง หนึ่ง เนี่ย โดยที่ อาร์ หนึ่ง เนี่ยคือ register นะครับ หนึ่ง เนี่ยคือค่าทั่วไปครับ จะต้องนำไปเก็บใน register ก่อนถึงจะนำมาบวกได้ โดยความหมายของ add นะครับก็คือนำ อาร์ หนึ่ง บวกกับ หนึ่ง นะครับ แล้วก็นำค่าทั้งหมดเนี่ยไปเก็บไว้ที่ อาร์ หนึ่ง โดยที่จะต้องทำทำการบวกกันโดยที่จะต้องเป็น register ก่อนทั้งคู่นะครับ ข้อดีของมันนะครับก็คืออาจจะเปลี่ยนเลขได้ครับ ไม่ใช่การบวกแค่ หนึ่ง ข้อเสียของมันนะครับก็คือมันจะต้องทำการโหลดค่าเข้าไปใน register ก่อนครับ ถึงจะทำการบวกกันได้ มันจะทำงานได้ช้ากว่า และยังต้องเปลืองพื้นที่ และยังต้องมีบิต carry flag สำหรับการทดต่างๆด้วยครับ ต่อมาเรามาดูที่ inc อาร์ หนึ่ง นะครับ โดยคำสั่งนี้มีความหมายว่านำ อาร์ หนึ่ง มาบวก หนึ่ง นะครับ อาร์ หนึ่ง บวกด้วย หนึ่ง แล้วก็นำไปเก็บไว้ที่ อาร์ หนึ่ง นะครับ ข้อดีก็คือมันเร็วครับ ไม่เปลืองพื้นที่ ไม่ต้องอัพข้อมูลใส่ใน register ครับ สามารถบวกกันได้เลย แต่ข้อเสียของมันก็คือ มันสามารถทำการบวกได้แค่ หนึ่ง ครับ